สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดเลขดังงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พบกับแอดเลขเด็ดคนเดิมที่จะมารวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดทั่วฟ้าเมืองไทยมาให้แฟนๆรายการได้ชมกันแบบสรุปสรุปงวดนี้เรามาช้ากันนิดหนึ่งแต่ว่าในกลุ่มของเราเนี่ยมีการแจกหวยซองแจกเลขเด็ดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่ะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบกดเข้ามาเลยนะเดี๋ยวงวดนี้จะพลาดไม่รู้ด้วยล่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่เลขดังเลขอั้นสำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันก่อนว่ามีเลขอะไรบ้าง ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะเป็นข่าวของรถ สิบแปด ล้อเบรกแตกคนขับรถเนี่ยตัดสินใจหักหลบกระทันหันเพราะกลัวว่าจะไปชนเข้ากับรถที่กำลังจอดติดไฟแดงอยู่ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญเนี่ยพอรถมันหักหลบเนี่ยท้ายมันก็คว่ำตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันก็คว่ำไปทับกับรถกระบะสองคันพังยับแต่โชคดีคนขับรถกระบะรอดตายอย่างปาฏิหาริย์คุณผู้ชมลองดูภาพดูสิครับแหม สำหรับข่าวนี้นะฮะแอดจับเป็นคู่เนี่ยตีเป็นเลขให้ตรงๆเลยละกันสำหรับทะเบียนของรถพ่วงเนี่ยที่มันอยู่ข้างบนนะฮะ ก็จะมีเลข หกหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งสอง หกหนึ่ง สี่สอง หกสี่ ส่วนรถกระบะที่รอดตายปาฏิหาริย์เนี่ยที่อยู่ข้างล่างนะฮะแอดจับเป็นชุดให้เป็น แปดแปด เก้าแปด เก้าสี่ เรายังต่อกันที่ข่าวอุบัติเหตุของรถขนาดใหญ่กันต่อแต่ข่าวนี้เป็นข่าวของรถเครนที่ทางวัดเนี่ยได้จ้างมายกปล่องเมรุที่ชำรุดแต่เนื่องจากปล่องของมันเนี่ยมีน้ำหนักมากเกินไปจึงทำให้รถเครนที่ยกปล่องเนี่ยคว่ำลงและตัวปล่องเนี่ยก็ล้มไปทับที่ศาลาการประเรียนแต่โชคดีที่ว่าไม่มีใครเนี่ยได้รับบาดเจ็บแถมที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็คือว่าพระพุทธรูปหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดและรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระพุทธรูปขนาดต่างๆเกือบสิบองค์ที่อยู่ในศาลาการประเรียนเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยและแน่นอนว่าคอหวยเนี่ยไม่พลาดแน่นอนกับเลขทะเบียนของรถเครนคันนี้ซึ่งมีเลขก็คือ หกสี่ หนึ่งห้าสี่เจ็ด แอดก็มาจับคู่จับเป็นชุดให้นะคะก็คือได้เป็นชุดเลข หกสี่หนึ่ง ห้าสี่เจ็ด หกหนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดหก เปลี่ยนจากข่าวอุบัติเหตุไปเป็นข่าวดีๆกันบ้างกับข่าว Happy Birthday บิ๊กป้อมหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีของเราแหม ดูบรรยากาศกันสิยิ้มแย้มแจ่มใสน่าดูเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ก็แน่นอนนะคะคอหวยอย่างเราก็ไม่ได้จะสนใจอะไรเกี่ยวกับการเมืองเพราะเราสนใจเกี่ยวกับตัวเลข และชุดเลขที่เกี่ยวกับพลเอกประวิตรเนี่ยก็จะมีเลข เจ็ดห้า หนึ่งหนึ่ หนึ่ง แปด แปด ไปต่อกันที่ข่าวของดารากันบ้างแหมที่ห่างหายไปนานแอดก็ไม่ได้ทำข่าวเกี่ยวกับดารามาสักพักนึงแล้วแต่คนนี้เนี่ยน่าสนใจนั่นก็คือมดดำเนี่ยนะคะได้ไปทำพิธีบวงสรวงหลวงปู่อือลือนาคราชที่บึงกาฬงานนี้มดดำเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพลง ไอ จี นะคะแล้วก็มีตัวเลขแปด เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด หก หก แปด ไปต่อกันที่ข่าวที่แบบ เราตามกันมาหลายงวดแล้วนะคะแต่ว่าทุกงวดเนี่ยตัวเลขที่ไทยรัฐบอกไว้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเข้ากันนั่นก็คือข่าวของอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณที่จังหวัดอยุธยา งานนี้ก็เจ้าเดิมนะคะตาลือตกบ้านก็บอกว่าเขาเนี่ยถูกหวยมาแล้วสิบเอ็ดงวดงวดนี้เนี่ยในอ่างน้ำมนต์เนี่ยก็ปรากฏเลขเป็นเลขเก้า แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่สรุปเป็นตัวเลขทั้งหมดก็คือจะมีเลขหนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า แอดบอกเลยว่าปกติเนี่ยที่ไทยรัฐเขาจับเป็นคู่มาให้เราเนี่ยนะคะก็คือเลขเก้า แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าจากสถิติที่แอดดูมาใครที่จะตามเนี่ยก็แอดบอกเลยว่าให้ลองจับคู่กันเองดูน่าจะมีเปอร์เซ็นต์เข้ามากกว่า ปิดท้ายข่าวเด็ดเลขดังในวันนี้จะเป็นข่าวของหลวงปู่เดือนชัยนะคะที่แฟนหวยเนี่ยชอบกันมากเพราะว่าล่าสุดเนี่ยได้ไปทำพิธีปลุกเสกไอ้ไข่ที่วัดหนองงูเหลือมที่จังหวัดชลบุรีงานนี้ก็มีศิษยานุศิษย์นับพันมารอร่วมพิธีอยู่ภายในวัด ภายในงานเนี่ยก็แน่นอนว่าเลขที่ทุกคนรอคอยเนี่ยก็คงไม่พ้นเลขอ่างน้ำมนต์ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยหลวงปู่เดือนชัยก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ในอ่างน้ำมนต์เนี่ยก็ปรากฏเลขขึ้นมาเป็นเลขห้า เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า อ่า ลองดูลองดูแต่แอดว่ามันก็เหมือนห้า ห้า เก้า ห้า ห้า หกอยู่นะใครดูเป็นเลขอะไรก็ลองเอาไปจับคู่กันดูแล้วกันและที่แอดจะแถมให้เนี่ยก็จะเป็นเลขทะเบียนรถของหลวงปู่ที่เขานั่งมาในวันนั้นก็จะเป็นเลขแปด แปด สอง สาม สำหรับงวดนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับตัวเลขที่แอดบอกไปนี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวเลขเด็ดจากข่าวต่างๆทั่วประเทศนะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้กับแอดด้วยนะครับสำหรับงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ